อ่า ที่ดินของวัดลาวก็ของวัดนี้ฮะอาจารย์มหาวิเชียรไปซื้อไว้ วัดลาวเกิดทอดพระป่าครั้งเดียวได้ร้อยล้านอยู่ มาจากนู่นอเมริกา สุดท้ายก็ได้สร้างวัด พอได้สร้างแล้วก็เปิดตลาดเปิดโลก สบายสบาย ยกลังดันอันนี้เข้าไป มันจะ
เรากำลังจะไปที่เมือง เวสาลี ออกจากวัดไทยสิริราชคฤห์ กำลังจะไปเมืองเวสาลี รถของคณะท่องเที่ยวชาวลาวสี่คัน เยอะมากร้อยห้าสิบคนว่างั้น น่าจะห้าคัน วิ่งอีกหลายชั่วโมงไปถึงเวสาลีถึงมืดเลยแหละ ไปสารนาถ